风云变幻，谁评说？命运的冷漠，封藏太久灵魂的脉搏。天地未必心辽阔，若容不下我，亲手去杜绝这因果。清醒的奔赴着，一一清散那暗夜与浑浊，只守护心间寄托。是什么？又如何重塑世间的传说？星月梦缠绕着，成与败，我自有定夺。星火，去过宇宙的每个角落，世人眼中的修罗，倘若用双手篡改了结果，逆天命越过山川万座，去斩断这枷锁。
อสูรพลิกฟ้า ตอนที่สิบเอ็ด เฮ้อ อืม เฮ้ย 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 ยาย เออเออ เฮ้ย อืมเฮ้ย ฮะ เฮ้อ
ขอเชิญเจ้าตระกูลเซียวให้ไปเสีย วันนี้ข้าไม่มีทางยอมแน่นอน หากเจ้าตระกูลเซียวยังจะบุกเข้ามา ต่อให้ต้องเกิดเรื่องบาดหมางระหว่างเรา จวนลมปานนวจันทราจะทุ่มสุดตัวแพ้ชนะไม่มีใครทราบได้
<laughs> แต่ว่าจันทราหรือตระกูลเซียวไม่สำคัญ แต่ตัวตนลูกเขยสำนักตระกูลเซียวหลักเล่า ลูกชายข้าถูกหัวหน้าผู้อาวุโสสำนักหลักเลือกให้เป็นหลานเขย ลูกชายข้าถูกทำร้ายสาหัส พวกเจ้าคิดจะหนีรอดอีกเหรอ
เออ
ทำไงดี เดิมทีเห็นแก่ที่วินเชอร์เพิ่งเข้าร่วมจวนลมปราณนวจันทราและไม่ให้พวกเจ้ามาร่วมรับผิดชอบ แต่ถ้าเจ้ายืนกรานจะขวางข้า ก็จะหาว่าข้าใจดำแล้วกัน ผู้ดูแลจวนฉินข้าขอถามเจ้าอีกครั้ง เจ้ายังจะปกป้องวินเชอร์อยู่หรือไม่ เฮ้อ อืม
เจ้าตระกูลเซียวถ้าเป็นดังที่ท่านพูดเราไม่อาจปกป้องอินเชอร์ได้ ข้ามีวิธีประนีประนอม ภายในสิบวันข้าจะหาวิธีขับอินเชอร์ออกจากโจรลมปานถึงตอนนั้นเขาไม่ใช่ลูกศิษย์ข้า เชิญท่านจัดการตามสบาย มิเช่นนั้น มากสุดก็แค่เอาชีวิตข้าไป
ได้ข้าเห็นแก่หน้าเจ้า หวังว่าหลังจากสิบวันทุกคนจะยังเป็นสหายที่ดีต่อกัน ผู้ดูแลจวนนี่ท่านจะ
อืม
เจ้าก็มีช่วงเวลาเช่นนี้หรือ
ท่านพี่
ฮะ
ท่านพี่อย่าไป จะทำอะไรนะ ไม่ต้องพูดว่าเอาผ้าห่มมาให้
เฮ้ย ไม่ใช่แน่นอน เมื่อครู่ข้าคิดวิธีดีๆในการต่อกรกับสำนักตระกูลเซียวได้ยอดเยี่ยมเกินบรรยาย ฮะ เสี่ยหยวนป้า ไอ้ตายเธอน่ารำคาญชะมัดหยวนป้านี่เจ้า เออ ศิษย์พี่เสวียลั่ว
ข้าเข้าไปได้หรือไม่
เออได้สิเชิญเลย เอ้ย เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เมื่อครู่เซียวเทียนหนานสำนักตระกูลเซียวบุกเข้าประตูมา
เฮ้ย พูดตั้งนานก็แค่หลานเขยกระจอกกระจอกหัวหน้าผู้อาวุโสคิดจะขู่ใครกัน
ศิษย์น้องอินเจ้าจริงจังหน่อย ถ้าหัวหน้าตระกูลเซียวลงมือจริงๆอย่าว่าแต่ผู้ดูแลจวนฉินต่อให้ทั้งจวนลมปราณราชสำนักก็เกรงว่าจะ เออ
เอ้ย อืม ศิษย์พี่พูดถูกข้ามาลองคิดคิดดูเหมือนว่าจะน่ากลัวอยู่จริงๆ
อย่างนั้นเจ้าคิดจะทำอย่างไร
เฮ้ยข้าสมองทึบเวลาสั้นๆจะคิดออกได้อย่างไรรบกวนศิษย์พี่ให้คำแนะนำ
อะภายในสิบวันจะมีคนในครอบครัวข้ามาเพื่อรับข้ากลับวังวายุครามตอนนั้นเจ้าก็นั่งสัตว์อสูรเหาะเหินไปกับข้าถึงสำนักตระกูลเซียวรู้ก็ตามไม่ทันหรอก
ฮะ เยี่ยมไปเลยสมบูรณ์แบบ
อย่างนั้นก็เอาตามนี้ เจ้าห้ามบอกใครเด็ดขาดนะรวมทั้งหยวนป้าด้วย
ศิษย์พี่เราเพิ่งรู้จักกันวันนี้ท่านก็ยอมช่วยข้าแล้ว
อ่ะ
เพราะเหตุใดหรือ
เออข้า ข้าช่วยเจ้าก็เพราะเพราะข้าเป็นศิษย์พี่เจ้า และสะดวกที่จะทำ
อืม ศิษย์พี่ท่านเป็นคนดีที่สุดเลย ต่อให้ถึงชาติหน้าข้าจะจำไว้ว่าเคยมีศิษย์พี่ที่แสนงดงามเป็นห่วงข้าและดูแลข้า
อย่างอย่างนั้นข้าไปก่อนนะ
ฮะ
<laughs> สิบวันเช่นกันหรือ บังเอิญจริง
เฮ้ย อาจารย์เขามีเจตนาดีอย่ามาทำลายสิ
เจตนาดีหรือเพื่ออะไรล่ะ
อ๋อผิดที่ข้าหน้าตาดีเอง หน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
น่ารำคาญ
สำนักการค้าเดือนดับ
เท่าแก่ เท่าแก่
ฮะอ๋อที่แท้ก็คือท่านลูกค้านี่เองเออมีคำแนะนำใดหรือจะดื่มชาที่ห้องส่วนตัวขอรับ
ไม่มีเวลา
หา เอ๊ะเออนี่นี่เออเออเออ คราวก่อนข้าน้อยพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮึม คราวนี้ไม่เหมือนกัน อืม
อืม อ๋อ <laughs> ขอรับ <laughs>
อืม เจ้าเสนอราคามา
เด้เด้เด้เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องกลัวคราวนี้รูดบัตร
เด้เดินผ่านไปผ่านมาอย่าได้พลาด
แวะมาชิมกันได้นะ
เดินผ่านไปผ่านมาอย่าได้พลาด
พลาดลู่อร่อย
หมอดูเทวดาหาใครเปรียบหนึ่งในสำนักหมอ
ลองดูสิ
มาเลยมาเลย
ทางนี้เลยทางนี้เลย
จิ้งหรีด
เหม็นจัง
เหม็นโอ้โห
ออกห่างซะหน่อยเถอะ
แทบอ้วก
เหม็นจริง
เลยเหม็นมาก
จะไปหาที่ไหนมีเรื่องก็ชอบหาเรื่อง
โอ้ยกินอะไรเนี่ยไปกินปลาเค็ม
นี่ไง
โอ้โห
จะดีได้เหรอทำไมดูเหมือนนักต้มตุ๋นในยุทธภพเลย
สนใจไปใหญ่ตามหาหมอในเมืองจนทั่วแล้วจะไปหาจากไหนอีกอะพากลับไปค่อยว่ากัน
ได้
เออนี่ตาแกเออหยุดก่อน
ได้เวลาแสดงแล้ว เหลือทางรอดให้ตัวเอง
สำนักตระกูลเสี่ยวสาขานวจันทราดินแดนสุราลัยนิลกาฬ
หมอเรื่องชื่อบ้าอะไรไร้ประโยชน์ทั้งนั้น ใส่หัวไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ฮึ
ท่านรอตรงนี้สักครู่นะ
เซียวไปเฉาสำนักตระกูลเซียวสาขานวจันทรา
เออเจ้าตระกูล หาเจออีกคนแล้วขอรับนามว่าหมอเทวดา
อืมไม่รอให้เชิญเข้าก่อนเลย อืม อืมอืมอืม อืม อืมโอ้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 ยเป็นสังคังที่ก้นโอ้ยโอ้ย
หมอเทวดาเหรอบังอาจกล้าลองข้าเหรอ
อืม
เฮ้ย
ช้าก่อน เอ้ยยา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  ผลึกสวรรค์ม่วงโลหิต อืม
อ๋อ
ความบริสุทธิ์ได้ไปหน่อย มีแค่หกส่วนครึ่งเฮ้ยน่าเสียดาย
ไม่นึกว่าเจ้าจะรู้ว่าเป็นยาพิเศษในพริบตาเช่นนั้นจะใช้เป็นหรือไม่
อืม อาการบาดเจ็บเล็กๆของนายน้อยเจ้าไม่ต้องใช้ของสิ่งนี้หรอกเจ้าเชือดไก่ยายต้องใช้มีดฆ่าวัว
เหลวไหลทั้งเพนายน้อยเจ็บหนักขนาดนี้ ยังไม่ดูอาการก็บอกว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนักต้มตุ๋นในยุทธภพจากไหนกันกล้ามาทำตัวเหิมเกริมนัก
ทักษะทั้งสี่ของหมอมองดมถามจับเน้นการมองเป็นหลักโรคร้ายเพียงใดก็เห็นชัดผ่านทางสีหน้าข้าเข้ามาก็ดูออกทันทีเส้นลมปราและสายโลหิตของเจ้าตระกูลน้อยขาดสะบั้นกว่าครึ่งกระดูกแขนซ้ายแตกละเอียดเมื่อคืนถูกลมหนาวรุกล้ำเข้าร่างกายสามชั่วยามก่อนตกอยู่ในสภาพสลบสลาย
ฮะโอ้โห
ใช่หรือไม่
เออเออเจ้าเจ้า
เจ้าอะไรของเจ้า
เจ้าเจ้า
คนที่ใกล้จะตายยังฝืนพูดเร็วปานนี้วิ่งมาเซ้าซี้กับข้าอีกเชื่อ
บังอาจ เจ้ากล้าสาปแช่งข้าเหรอ
อืมช่วงครึ่งปีมานี้เจ้ารู้สึกปวดร้าวไร้เรี่ยวแรงบริเวณข้อต่อโดยเฉพาะยามเที่ยงตรงเจ้าทึกทักว่าตัวเองฉลาดจึงใช้ยาฤทธิ์อุ่นร้อนกลับอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ
เออ เจ้าเจ้า เจ้ารู้ได้อย่างไร
ข้ายังรู้อีกว่าถ้าถูกงูหางแดงเรียวยาวกัดถึงได้เป็นเช่นนี้ เจ้าคิดว่าเป็นแค่งูหางแดงธรรมดาใหญ่จะรู้ว่านี่คืออสรพิษเนตรสลักหยกบุปผามีพิษหยางอันดับเจ็ด
อ๋อ
เจ้าใช้ความอุ่นบำรุงหยางก็เหมือนราดน้ำมันเข้ากองไฟ เจ้าไม่ตายแล้วจะเป็นใคร
อ๋อท่าน ท่านเป็นหมอเทวดาจริงๆโปรดช่วยชีวิตข้าน้อยด้วย
อืม
อ๋อ
ข้ากำลังรีบรักษาอยู่เจ้าอย่ามาแทรกแถว
เจ้ายังเป็นห่วงคนอื่นอีกหรือเจ้าเองก็หนักเหมือนกันเจ้ารู้ไหม
อ๋อข้าเหรอ
สองสามเดือนนี้เจ้าทะลวงจุดเส้นลมปราณที่ไหล่และคออยากเปิดจุดให้เร็วๆแต่ลองหลายครั้งไม่ได้ผลตรงไหล่และคอยังเริ่มปวดหนึบหนึบ
ฮะเออใช่
เจ้ามันพวกนอกรีด หาเป็นแบบนี้ไม่เพียงจุดเส้นลมปราณถูกทำลายสายโลหิตลมปราณก็จะเสียหายตลอดกาล
ฮะ
ถึงตอนนั้นก็กลายเป็นคนพิการแล้ว
หมอเทวดาโปรดช่วยข้าด้วย
หมอเป็นห่วงดุจบุพการีมีวาสนาได้พบกัน ตั้งใจไม่เหลียวแลแต่ใครใช้ให้เราเจอกันล่ะช่างเถอะ
ยก
อ๋อ
ฮะ เออ เปิดแล้วเปิดแล้วจุดเส้นลมปราณที่ไหล่และคอ
หนึ่งดัชนีเปิดลมปราณนี่นี่คือหนึ่งดัชนีเปิดลมปราณในตำนาน ไม่นึกเลยว่าข้าจะได้เห็นทักษะแพทย์วิเศษนี้กับตา ขออภัยให้ข้าน้อยมีตาหามีแววไหม อืม
อืม หนึ่งดัชนีเปิดลมปราณคืออะไร ร้ายกาจมากเหรอ
หมอเลื่องชื่อของจักรวรรดิวายุครามกูชิวหงสามารถเปิดได้สามจุดก็ถูกขนานนามว่าเป็นหมอเทวะหายากในรอบพันปีแต่ถ้าเขาเปิดเส้นลมปราณต้องเปลืองแรงอย่างมากอีกหนึ่งพันปีก็ไม่มีทางโบกมือเปิดเส้นลมปราณโดยอาศัยแค่นิ้วเดียว นี่คือเทพเซียนที่แท้จริงตัวเป็นๆเออ ยังไม่เคยขอคำแนะนำว่าท่านหมอเทวดามาจากที่ใดมีนามว่าอะไรอืม ถือว่าตาเจ้ายังมีแววบ้างท่าทีก็ถูกต้อง เช่นนั้นข้าบอกสักหน่อยแล้วกันจักรวรรดิเทพหงสาแซ่หวงฝู
เออรู้ว่าท่านท่านคือหัตถเทวะพิสดารผู้อาวุโสหวงฝูเฮอ
เจ้าเบาเสียงหน่อยข้าออกมาเดินเล่นเฉยๆอย่าทำให้คนอื่นเขารู้กันหมด
เออยินดีด้วยเจ้าตระกูลขอแสดงความยินดีนายน้อยไม่เป็นไรแล้วท่านนี้คือหัตถเทวะพิสดารวิชาแพทย์ไร้เทียมทานชุบชีวิตฟื้นคืนชีพคนตายหากมีเพียงคนเดียวที่ช่วยเจ้าตระกูลน้อยได้ก็มีแค่เขาเท่านั้น
จริงเหรอเจ้าเจ้าจำคนไม่ผิดใช่ไหม
หนึ่งดัชนีเปิดลมปราณจะปลอมแปลงได้อย่างไรอีกทั้งท่านดูเขาพิลึกแค่ไหนไม่ผิดตัวแน่นอนนี่คือหมอเทวดาตัวจริงมิน่าเขาถึงพูดว่าเจ้าตระกูลน้อยบาดเจ็บเล็กน้อยสำหรับเขาเป็นแค่โรคทางผิวหนัง หากทำให้หมอเทวดามีความสุขถือโอกาสช่วยเปิดเส้นลมปราณให้เจ้าตระกูลน้อยสองสามจุดเจ้าตระกูลน้อยก็เก่งกาจขึ้นทันควัน
ท่านหมอเทวดาขออภัยข้าตาไม่มีแววโปรดเห็นแก่พระเจ้าเมตตาช่วยลูกข้าด้วย
อืม
อ๋ออ๋อผู้อาวุโส
ผู้อาวุโส
ผู้อาวุโส
เออจะอย่างไรก็ต้องเห็นแก่หน้าพระเจ้าอยู่แล้ว
อ๋อ
มาให้ข้ารักษาเจ้านุ่มนี่หน่อย เจ้าจะทำอะไรดูอะไรล่ะอย่าขโมยวิชาหรือออกไปให้หมดเลยอย่ามารบกวนข้า
เฮ้ย นี่ ไม่มีปัญหาใช่ไหม
มีหมอเทวดาอยู่พวกเรารอฟังข่าวดีเถอะ
ที่นี่ใจกลางสำนักตระกูลเซียวใครจะกล้าทำสีสัวเจ้าตระกูลโปรดวางใจ
ฮึม เฮ้ย
ผู้อาวุโสเป็นไงบ้าง
ก็เท่านี้แหละข้าต้องไปพักหน่อยแล้วโอ้ยคราวนี้เพื่อลูกชายเจ้าใช้แรงไปมากเลยจะบอกให้
ใจเฮอรีบพาผู้อาวุโสไปที่ห้องหลัก ผู้อาวุโสหวงฝูเชิญ
อืม
เออ เออท่านพ่อ
หลัวเจ้าฟื้นแล้วหรือ กลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นชะมัด ของที่อยู่บนหน้าคืออะไร
ข้าไม่รู้หมอคนนั้นเป็นคนทาและยัดใส่ปากข้าไม่น้อย ปวด ปวดแขนซ้ายเหลือเกิน
เป็นอะไรไป
เจ้าตระกูลน้อยเจ้าตระกูลน้อยเขา เขา
คนสารเลวไม่นึกว่าจะกล้าลองทำร้ายลูกข้า ข้าจะไปถลกหนังของเขาซะ
是命运早已埋下的伏线，青丝缠绕在流年。遥遥眺望的一眼，微澜成梦的蔓延。风会带走不经意的昨天，带不走心的眷恋。浮世这人间，一幕幕遇见，来去都是缘。天地若问，云海中我轻轻心声，长路晨昏，也为你当静静的浪。时间的永恒，用生命印证，奋不顾身，只守着无悔的情真。
爱奇艺。